คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เวลาที่มีใครมาทำให้เราหงุดหงิดโดยที่เขาไม่รู้ตัว หรือไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจ แต่ลึกๆในใจเราก็รู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ หรือมันอาจจะเป็นความหวังดี และเราก็ไม่อยากที่จะตำหนิเขา แต่ในเมื่อเรารู้สึกไม่พอใจไปแล้ว เราจะมีวิธีรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง เราจะลดความโมโห ความรู้สึกที่ไม่ดีลงได้ยังไง วันนี้ครับ ผมมีวิธีรับมือกับความรู้สึกแบบนี้มาแบ่งปันครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำในพระคัมภีร์ที่บอกว่า ให้เราไวในการฟัง ช้าในการพูด และช้าในการโกรธ ใช่ไหมครับ การไวในการฟังคือการที่เราตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูด ก่อนที่เราจะนำมาคิดต่อไป ว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไร ใช่ไหมครับ มีวิธีที่เราจะรู้ได้ว่าอะไรคือสารที่เขากำลังสื่อ นั่นคือ เราต้องปฏิเสธเสียงรบกวนที่อยู่ในใจของเราด้วย เพื่อที่เราจะได้ยินสารหรือข้อความที่คนพูดกำลังสื่อออกมา ในทางกลับกัน ถ้าเราจะฟังเสียงของพระเจ้า เราก็ต้องปิดเสียงที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า เสียงที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าคืออะไร คือเสียงที่ไม่ดีที่จะฉุดความรู้สึกของเราลง เมื่อเรารู้สึกว่ากำลังถูกกล่าวโทษ ให้เรามั่นใจได้เลยว่าการกล่าวโทษไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่เป็นเสียงของมารที่พยายามจะดึงความรู้สึกของเราให้ต่ำลงครับ ดังนั้นเราต้องระวังให้ดี อย่าให้ความรู้สึกถูกกล่าวโทษ เข้ามารบกวนการตั้งใจฟังสิ่งที่พระเจ้าอาจจะอยากพูดผ่านคนตรงหน้าเราครับ การช้าในการพูด คือ เมื่อเราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ใครกำลังพูดกับเราแล้ว เราไม่รีบตอบโต้ในทันทีครับ ไม่ว่าอยากจะอธิบายให้เขาฟังแค่ไหน หรือปรับความเข้าใจเขาใหม่ หรือเพื่อปฏิเสธสิ่งที่เขากำลังกล่าวหาเรา ให้เราฟังให้จบก่อนนะ แล้วค่อยตอบสนองออกไปด้วยความใจเย็น ไม่ต้องรีบปฏิเสธ ไม่ต้องรีบอธิบาย เพื่อตัวเราเองจะไม่เผลอทำลายบรรยากาศที่ดีโดยไม่รู้ตัวด้วยครับ และสุดท้าย ช้าในการโกรธ คือการไม่รีบให้ความรู้สึกเข้ามาควบคุมการกระทำของเรา ความโกรธคือพลังทำลายล้างที่รุนแรงมาก มันอาจจะไม่ได้แค่ทำลายการสนทนานะครับ มันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ได้ด้วย ดังนั้นเมื่อรู้ตัวแล้วว่ากำลังหงุดหงิด ให้รีบปฏิเสธความรู้สึกนั้นเลยครับ ให้สงบใจลงก่อนที่จะตอบสนองอะไรออกไปนะครับ วันนี้ถ้าเราได้เผลอตอบสนองไปแล้ว หรือรู้สึกถูกกล่าวโทษ หรือได้โกรธใครบางคนไปแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ มันผ่านไปแล้ว เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เริ่มจากการให้อภัยตัวคุณเองในตอนนี้ก่อนนะครับ และมอบความรู้สึกเหล่านี้ไว้กับพระเจ้า การมอบความรู้สึกเหล่านี้ให้กับพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน และให้ความสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาครอบครองหัวใจแล้ว วันพรุ่งนี้เราอาจจะเริ่มต้นบทสนทนาใหม่ โดยเริ่มจากไวในการฟัง ช้าในการพูด และช้าในการโกรธนะครับ ผมเชื่อว่าบรรยากาศในบทสนทนาของคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ